ไวตามิ้ลค์ร่วมกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย จัดแคมเปญอยากเชียร์ไทยให้ไวเลยกับไวตามิ้ลค์เชิญชวนคนไทยส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ โดยออกคอลเลกชันพิเศษ ห้า ลายกีฬาบนขวดไวตามิ้ลค์ทูโกและกล่องไวตามิ้ลค์ ยู เอช ที เชื่อมต่อทุกแรงเชียร์ให้เป็นพลังกายใจอันยิ่งใหญ่ พร้อมส่งแบรนด์แอมบาสเดอร์ วีวิโอเลตวอเทียร์ ชวนคนไทยทุกคนร่วมส่งแรงกายแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาไทย ให้กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้คว้าชัยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
ค่ะวันนี้ก็เป็นเป็นตัวแทนจากไวตามิ้ลค์นะคะ มาเปิดแคมเปญพิเศษที่จะเชียร์ให้กับนักกีฬาชาวไทยเนี่ยไปคว้าชัยที่โอลิมปิก ก็เลยมาเชิญชวนทุกคนแหละมาแบบทำคลิปส่งกำลังใจให้กับนักกีฬากัน ก็คือสามารถลงในโซเชียลมีเดียได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok หรือว่าจะ Facebook ก็ได้อัดตัวเองนะคะ แล้วก็ถือขวดไวตามิ้ลค์หรือกล่องก็ได้ แล้วก็ติดแฮชแท็กเชียร์ทีมไทยไปกับไวตามิ้ลค์ค่ะ
จริงๆกำลังใจมันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนคุณ
สำคัญมากนะ คือสำหรับวีรู้สึกว่าการจะทำอะไรที่มันแบบพิเศษพิเศษอะคือกำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็กำลังกายด้วยพลังกายและพลังใจเลย ซึ่งวีว่าไวตามิ้ลค์เนี่ยก็เป็นเป็นคนที่ไม่ใช่คนสิ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าให้ในเรื่องโปรตีนที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็สำหรับนักกีฬาวีเลยรู้สึกว่าเป็นเป็นกิจกรรมดีๆที่ไวตามิ้ลค์สามารถช่วยส่งเสริมทั้งพลังกายและพลังใจได้แน่นอน คนไทยคนแรกที่ทำคลิปส่งกำลังใจ <laughs> เคลมป้าเคลมสุดๆ ค่ะ ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ไวตามิ้ลค์ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนดื่มไวตามิ้ลค์เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแคมเปญดีๆ แบบพลังกายและพลังใจอะไรเงี้ยวีรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเหมือนเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ อย่างอย่างตัวเราเองเราเป็นนักร้องเนี่ยเรื่องสุขภาพมันก็เป็นเรื่องแบบว่าสำคัญมากๆ มันก็ต้องเติมพลังกายแล้วพลังใจมันก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้อาจจะขอจากคนรอบตัวบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไวตามิ้ลค์เองดื่มแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ปกติคุณบีก็ดื่มอยู่แล้วทุกวัน
ดื่มอยู่แล้วทุกวันค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้คือเหมือนพอบวกกับแม่อยากเป็นนักกีฬา แม่อยากแข่งนักกีฬาอาวุโสมากเมื่อกี้แอบไปถามทีมทีมกรรมการนักกีฬามาว่าเออมันมีสมาคมอาวุโสอะไรไหมแอบไปถามหลังบ้านมาเขาก็บอกมีอยู่ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วเราก็ที่บ้านก็ดื่มกันอยู่แล้ว เพราะแม่เองก็ตอนนี้ train ตัวเองอยากไปแข่งเป็นนักกีฬาอาวุโสอยู่ค่ะก็ก็เป็นกำลังใจก็บอกว่าถ้าแข่งเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเชียร์เลย คือเราก็เราก็ support กันและกันแหละเหมือนอย่างเช่นถ้าแม่ไปแข่งเนี่ยวีก็คงไปเชียร์อย่างเวลาวีเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ ก็แม่ก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่จริงๆวันนี้ครบรอบคอนเสิร์ตใหญ่ไปด้วย ปีนึงพอดีเลยใช่ใช่ค่ะ ก็สามารถนะคะร่วมให้กำลังใจกับนักกีฬาทีมชาติไทยไปแข่งโอลิมปิกนะคะโพสต์ตัวคลิปตัวเองเลยให้กำลังใจแล้วก็ในโซเชียลมีเดียไหนก็ได้ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถไปดูได้ที่ไวตามิ้ลค์ไทยแลนด์ Facebook นะคะหรือไม่ก็แบบสแกน คิว อาร์ code ที่กล่องหรือขวดได้เลยค่ะ